อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้า <laughs> ลิ้นลิ้นพันขอต้อนรับเข้าสู่ Rust City ตอนนี้เรากำลังจะไปดักคนกันที่ห้องเขียวอ่า ตอนนี้ผมอยู่ พื้นที่อ่า อาร์ สิบสอง ผมกำลังจะวิ่งไป sector ที่ยี่สิบ ก็คือนี่เมืองตรงนี้เขาเรียกว่าเมืองซิลเบนเป็นห้องบัตรเขียวผมจะไปกับเพื่อนสองคน เนี่ยเพื่อนผม ที่อยู่ในตี้เห็นไหมเลียว โอเค เดี๋ยวผมก็รอเพื่อนมาก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าภาร ผมก็ไม่รู้ว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า
อะไรนะ
เปล่าเปล่า เอาใหม่ใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ผมก็จะดัก ไม่ว่ายังไงแล้วก็ต้องดักคน มันสะใจนะดักแล้วแบบฆ่าคนได้ไง เดี๋ยวผมไปกินอาหารรอก่อน นี่ขึ้นมาครับ ผ้าปิดปากให้ด้วยนะ ไออะไรวะ เดี๋ยว ไอนี่อยู่ในกล่องอ่ะ ปืนลูกซองกับกระสุนอยู่ในกล่องหน้าโต๊ะซองอ่ะ ที่นี่ก็คือ บ้านผมเองดูเข้าไป อุ้ยเจาะมา อุ้ย ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ข้างบน อาฮิฮิฮิ ไม่มีใครรู้หรอก <laughs>
ไอ้อาหารไม่มีแดกจะแตกเนี่ยกู
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องให้ปากข้ามีมา เราก็จะยาไปสองอันพอ เราจะเก็บ ธนูกับหน้าไม้ไว้เราจะไม่ใช้ อ่ากล่องนี้ใส่ชุดนะ เฮ้ย เราต้องเป็นนินจา เราต้องสีดำ โอเค
ไอ้ลูกซองยาวเนี่ยนะไอ้สัตว์กูว่าใช้ double ดีกว่าอีก
เออ เอาใช้
กระสุน
double ก็ได้แล้วแต่ยังไง มี double มาในบ้านอะ
กระสุนแดงมันดีไหมวะ
เลือดสุดไหนก็ตายแค่นั้นใกล้ๆอะ double ถ้ามันหมดแล้วมันชักไม่ได้ไง อันนี้มันได้เรื่อยๆอะ อ่ะเรากินอาหารไป เพราะเราต้องอยู่ใต้นั้นนานมากเลย แล้วอาหารเป็นอาน้ำน้ำกินกิน
ชุดอะไรไหมเนี่ย
อะไรนะ
ใส่ชุดนะ
ใส่ชุดผ้าเกาะไม้ธรรมดาพอแล้ว โอ้ยตอนนี้ฝนบ้านผมกำลังจะตกแล้ว เอาเอาแร่พอ
ตี
ฮะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมึงพร้อมยัง
พร้อมแล้วดิ
มาเอาเลย
เพื่อกลัวบันดับเบิลแล้วก็ อันเดียวเลยนะ
เออเอาไปแค่นั้นน่ะ เราจะกลับตัวเต็มกัน
เรียกคนกลางทาง ถ้าจะเจอคนกลางทางหน้ามอดเลยนะ หน้าไม้ก็ไม่ได้เอาไปนะกลัว
เอ
หัวเหี้ยพอเลยพักก่อนนิดนึงกลับเข้าบ้านก่อนนี้จะเดินออกมาเจอลวดหนามตัวเอง เลื่อนมาแปดสิบเหลือหกสิบ ไปไปไป แย่ว่ะ
<laughs> งั้นถ้าผมอัพบ้านกัน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยอัพค่อยกลับมาอัพ
โอ้โหไอ้ที่อาหารหกชิ้นให้ตายแม่งแดกหมดเลยแน่เลย
ได้เก็บไอ้นี่ไว้อันนี้ไม่เกี่ยว
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้ว
มาเลยเออวิ่งไปซิลเบนอะ
วิ่งใครมาบ้านกูยาวอ่ะตี
ไม่ใช่กูนะ มามา แล้วผมไปเปิดเป้ากลางจอแป๊บนึง ป่ะ
แต่บ้านมึงขับได้ใช่ไหม
ได้ แต่ double เป็นอะไรไม่รู้มันซ่อมไม่ได้เว้ย double อะ อุ้ย
มันน่าอยู่ไหนวะ
อุ้ยข้างหน้ามีบ้านใหญ่อีกแล้วว่ะ
ไปเริ่ม หรือซิโนเวน
ซิลเบน
เราจะปะไม่ใช่เปิดเสียงปืนนะ
เสียงปืนมาจากอ่าซ้ายมือตำบลคิวยี่สิบอะแถวหิมะข้างบนอะ ผมก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้พวกผมจะรอดกลับมาที่ฐานของผมหรือเปล่า แต่ผมจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อทุกคน โอเคไหมครับ
ขอให้พระเจ้าเข้าข้างเราอาเมน เฮ้ยกูโดนกูโดนยิงกูโดนยิงตีกูโดนยิง
นี่หลบได้ป่ะหลบได้โอ้โหเคียแมนได้แมนแมนไม่ได้โป๊ป่ะนะโป๊ป่ะน่ะ
พ่อมึงตายพ่อมึงตายยิงมันชุดเลยตีวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลยวิ่งยาวๆเลยเพื่อน
กิมมาทางนี้กิมตามมาตามมาตามมา มาทางนี้กิม
แม่งกูใส่เสื้อแดงแน่เลยกูถอดเสื้อแล้ว
ตามมาเนี่ยแม่นด้วยนะ
เอาเอาอาวะ
เออใช่ เมื่อกี้เพื่อนผมเขาบอกว่า
เขาขวามือ
ขอพระเจ้า <laughs> ส่งข้างข้างเราเข้าเต็มเต็มเลยกระสุนเนี่ยเข้าตัวมันเต็มเต็ม
โอ้ยสายกูยืนเขาฟอร์ดเลือดตั้งนานไอ้เหี้ย โอ้โหหมียี้มากัดกูอีกตีไม่ได้ละเลือดกูจะแตกแล้วตี
เฮ้ย พระเจ้าเข้าข้างเราเต็มเต็ม
เหลือเจ็ด ไวล่วงโอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
อุปสรรค โอ้ยมากูแล้วอุ้ย ไอหมี
มองไม่เห็นหมีวะ
เดี๋ยวกูรอ รอตรงที่มึงตายที่เดียว
เต็งเลยสัตว์เอ๋ แต่ว่ามีกระดูกไปหันหมีด้วยหมีไม่อยู่ไหม
อยู่ กูแอบรอแถวนี้ หาอะไรกิน
ล้างไม่รีตั้งแต่ แอล อาร์ ไม่ทักกูแล้วไอ้เหี้ย
เออบ้านเรากำลังไม่มีเนื้อกินเลยเนี่ยมาเลย
กูขับมามา
โอเค อ่ะ เจ้าหมีน้อยหน้าตาเจ้าช่างน่ากลัวเหลือเกินดูดิ ใส่ชุดเกมปืน มาใส่ชุดแล้วเดินมา
ไอ้โลสุดมาสิบสองมันเหลือแค่สี่หัว
ยิงไปไง
เหลือสองนี่นะกูอะ
ใช่เหรอให้มือเดียวนะ
ใส่ลูก ให้กูมาสี่ไง ก็ใส่ปืนสองแล้วก็เหลือที่กูสอง
อ่ะเอาไปอีกสองหน่อย เราจะนั่งกันนานนะเว้ย
เอออาจจะถึงก็ให้กูหลับเลยแล้วกันนะ โอ้ไม่น่านานอ่ะเพราะหน้าเราเพียบขนาดนี้ อาจจะไปถึงได้ยิงเลยก็ได้
และใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณครับ กิมมีคนขับม้ามาว่ะจ้องให้ว่ะ มีม้าอยู่มีม้าอยู่ ย่องตลอดนะตามมากิม กิมมาของกินนอตามมาในท่อนี่อยู่ในท่อ กิมอยู่ในท่อเนี่ยน้ำอยู่ข้างหน้าน่ะ ตามมาตามมา
สนุกละมืดด้วยมึง ว่าไงขึ้นบนหรือลงกลางท่อ
ลงข้างบนน่ะ ตามมาดิ เอาเองอยู่ไหนเนี่ย เอาเองอยู่ไหนอะ เร็ว
มึงกดอะไรอ่ะ
เปล่า กิมนี่เอาบัตรเอาบัตรไป เห็นป่ะ
เห็นตอนเดียว
เออ เดี๋ยวเองลงไปก่อนเลยเดี๋ยวและเองเข้าไปข้างในใช่ป่ะเองไปเปิดประตูให้ข้านะแต่ข้าจะเข้าตามเองไป ลงไปดิ
แล้วมึงรออะไรอะกูจะลงไง
ก็รอดึงฟิวออกไง เดี๋ยวคนมันก็รู้ดิถ้าเกิดสวิตช์สับอยู่อะแล้วข้าจะสับสวิตช์แล้วข้าจะลงไป
แล้วกูต้องลงไง
ลงไปเนี่ยข้างหน้าท่อเนี่ย
แล้วกูเปิดไฟก่อนเลยนะ กูหาไม่เจออะ
นี่นี่เองตามมาดิตามมาทางข้าทางนี้ดูชื่อข้าดิ ไม่กินไม่ต้องอ่ะข้างล่างนี่ก็ข้างบนนี่ก็ได้มา แต่อยู่ในห้องนี่แหละ เมื่อกี้กูเหมือนกูได้ยินเสียงตีคนเลย
ก็มันลงมาแล้วมันก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวมันก็รอไปแล้วแต่มันไม่ได้ขึ้นมานี่เนี่ย
มันจอดม้าไว้ดิ
ถ้าหลังที่ย่อยๆเราเราดูที่ย่อย แล้วเราไม่ลงมาดูไปดูของข้างล่างหรอ
มันมีคนลงไปแล้วมั้ง มาเด็กเกมเองเดี๋ยวข้าไปส่งเองลงไปข้างล่างไม่ต้องเปิดไฟไหนตามมา โดดเลยเนี่ยโดด ต้องเปิดละมองไม่เห็นรู เนี่ยลงไปในรูเนี่ยเกม เด็กไปรอรูดการ์ดนั้นลงไปยัง
ลงมาแล้ว
ถึงหน้าห้องการ์ดนะข้าจะเปิด เองเข้าไปข้างในได้เลยเองก็บอกข้าแต่ข้าจะ เข้าได้ยังถึงหน้าห้องยัง
เอา
อ่ะเปิดละรูดเลยรูดแล้วเข้าไปข้างในเองก็รอเปิดประตูให้ข้าข้าจะฟิวออก
ไปยังไม่เห็น
ขึ้นยัง ขึ้นไหม
ขึ้นเลย อ่าขึ้นแล้วไปขึ้นแล้ว อุ้ยบัตรแตกตี
รูดไปแล้วใช่ปะล่ะเข้าไปดิ
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าได้เว้ย ไอ้เหี้ยคือไงมึงต้องกดเอามือเปิดอ่ะไม่ได้กดไม่ได้เอ้ยเข้าได้มีกล่องว่ะตี มีกล่องเขียวมีกล่องเขียวเว้ย
เออเอง เองเองอย่าออกมาข้างนอกนะเองเปิดประตูให้ข้าหน่อยเปิดจากข้างในอ่ะ กิมเปิดประตูให้กูก่อน กดจากข้างในอ่ะ
กดละ
เอเดี๋ยวมันปิดเอง ปิดแล้ววะเออ ไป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 ห้องใหญ่
นี่กล่องเขียวในห้องเนี่ย
เดี๋ยวลงไปดูฮะ มีดิวะ แต่การ์ดไม่มีแล้วกล่องหายหมด
หายหมด
เออ
แสดงว่ากล่องมันรีพอดีอะตีเมื่อกี้
ตามมาตามมา ไปดักคนอยู่ห้องแรกเดี๋ยวมันก็มา ไม่มีแล้วกิมมันหมดละ เดี๋ยวมันน่าจะมีคนมาลงต่อ
กูได้กล่องหนึ่งอะเมื่อกี้แสดงว่ามันกำลังจะรีหรือเปล่าหรือมันเก็บไม่หมด
มันน่าจะเก็บให้หมด
ไม่น่าใช่เพราะว่าลงมาถึงปุ๊บเจอกล่องแรกเลยนะเว้ย
เพราะ เพราะถ้ารีมันต้องรีทุกกล่อง
มันก็แบบกำลังจะรีไงกล่องอื่น
นี่แต่คนมันจะเข้ามาทางนี้ เราก็ตักตุ๊บมันอยู่ตรงนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะกอไปตอนที่มีศัตรูมาเดี๋ยวรอผมก็ตอนนี้ผมก็ใช้เวลารออย่างเดียว และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นมีคนมา กิมมีคนมาไล่สัตว์ กิม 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 และความสวยก็เกิดขึ้นในเมื่อเพื่อนผมเรียกแล้วไม่ตอบ กิม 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 เชียแล้ว กิม ใจผมเต้นตึกตักตึกตัก กิม ถ้าผมกดพูดดีคอมต้องมีเสียงตึกตักตึกตักนะ ลงมาที่พวก กิม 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 ทำไมพวกมันไม่ถึงไม่ลงมาเหมือนมันรู้เพราะมันมีม้าจอดมันระแวง กิม กิม เฮียสวยละ กิม กิม
ว่า
มีคนมาแล้วกิม อย่าอย่าขยับนะอย่าขยับนะเร็วมาแล้วลงมาแล้วอยู่หน้าประตูแล้วกำลังจะเข้ามาแล้ว
ดี โอ้ยเฮียดีนะกลับมาทันกู
มันเปิดประตูไปมันไม่เข้ามาวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกิม กิมมึงไป
ไม่ต้องมึงยืนที่เดิมเนี่ยก็ใส่เนี่ยยิงลงยิงกดลง
ไม่ไม่เหมือนมันจะเข้ามาข้างหลังว่ะกิม กิมเหมือนมันจะวิ่งเข้ามาข้างหลังว่ะ เหมือนมันลงข้างล่างอ่ะ เข้าจากข้างล่างอ่ะ มาละเออจริงด้วยกิม มันจะมาทางนี้กิม กำลังลูดกันอยู่มันกำลังลูดห้องนั้นอยู่เตรียมนะ
เออใช่วะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผมมันเห็นกูตีอีกตัวเอ็มจี ยิง ลงไหม
โอ้โหกิมของเขาเยอะอ่ะ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูร่วงตีกูร่วงอยู่หลังกล้องข้างบนอ่ะ สวย
โอ้ กิมมึง
แม่งเสร็จเห็นกูดิกูไม่ทันนี่เลยเฮียไม่ทันยิงเลย
กิมดูของสองตัวดีเร็ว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 หิตบ้านเลยตัวเนี้ย กูไปกูกลับบ้านนะ รูดแล้วหมดยัง
เรามาเรา
กิมรูดหมดยังโอเคมาเร็ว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 
ได้แต่ปืนยิงหมานะ
เออกูเก็บปืนดีๆหมดละ
ลูกส่วนกูไม่มีนะเพื่อน
เออมาเร็วตามกูมา อ่ะกูทิ้งเอ็มไอเซมินะ มีหัวร้อนบอกเลยเมื่อกี้
ไปดูกูปุ๊บมันเห็นกูเลยแม่งใส่กูก่อนเลยไอ้เหี้ย ต้องอย่างนี้ดิวะ
ลูกซองกูเนี่ยมันดีจริงๆ
เฮ้ยกู double กูร่วงว่ะกูไม่ได้เอากลับมา
เออปล่อยแม่งเหยสัตว์ ของเยอะแล้วตอนนั้น
double กูยังไม่ได้ลั่นไปนัดเลยเหี้ย มีแต่แค่แค่สิบแปดเอง
มันมีของสองตัวเองเก็บรูดทั้งหมดแล้วใช่ไหม
น่าจะหมดแล้วนะกูเห็นว่ามันว่างแล้ว
เองดูสองตัวเลยใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
มีแค่บันเด็ดเหลือร่วงอยู่อันเดียวไม่ได้เก็บมาเก็บไม่ทัน
เอาเลือดเปล่าเอายาใหญ่เปล่า
มีมี เอ้ยใช้ไม่ไม่เป็นไรเลือดเต็มอยู่ ได้ยาจากพวกแม่งมา
เป็นไง ดักข้างเขียวก็ดีอะ
ได้บัตรได้เบิร์ดอะไรไหม
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยไปดูของที่บ้านค่อยว่ากัน
ที่ตัวมึงยังไม่รู้อ่ะ
กูอยากฝังปืนให้กูเสียวิ่งกลับบ้านแล้วกูตายกูฝังไว้ที่ป่าไหม หรือไปเลย
ไม่ฝังแล้วเลย เจอแล้วก็ยิงแม่งเลยครับกลับ
มึงมันพิมพ์อะไรปะวะไอ้สองนั้นอะลืมดูชื่อหรอ
เออกูก็ลืมดูชื่อว่ะ
เนี่ยถ้าจะมาเลทเลทบ้านเหล็กหลังเนี่ยโคตรคุ้มอะกูว่า
เออฉันก็ชวนบ้านเหล็กอย่างเนี้ย
ได้แล้วภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงแต่เรายังไม่พอแค่นั้นเราจะไปเอาอีกสักครู่ เก็บของกัน นี่ก็คือการเดินทางรอบที่สองของเรา เราจะกลับไปกู้ของอีกครั้งหนึ่งเพราะรอบแรกเรารูทไม่หมด เดี๋ยวตอนนี้อ่ะผมก็กำลังจะลงไปกันละ ไม่ใช่ลงไปลงดักนะมึงลงมาก่อนเลยกินเดี๋ยวกู รูดบัตรให้ ต้องกูต้องรูดบัตรแล้วสับสวิตช์ออกด้วยลงถึงแล้วบอกนะ
มึงวิ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหลตี
ไอ้กิมมันมีคนใส่ฟิวไว้ป่ะ
ใช่เหรอ
ลงไปลงไป ถึงหน้าห้องแล้วบอก
วิ่งอยู่เดี๋ยวตีนะกูได้ยินอ่ะ
ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วบอก
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเข้าไปแล้วบอก
เปิด ไฟมึงเอามันเปิดเลยไม่ต้องเข้าแล้วเข้าแล้ว แต่ว่าไงกูไม่ต้องกดรูดบัตรเลยตีมันเปิดเองอ่ะ มีคนกลับมามีคนกลับมาหากูตี
เปิดประตูให้กูหน่อย เฮ้ยมันอยู่มันอยู่อยู่จริงอ้าวโอ้ยกระโดน
โอ้มันยิงกูแตกไอ้เหี้ย
และในเมื่อ เพื่อนผมตายลงไป ผมก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้น ให้ผมกลับคนเดียวมันก็เหมือนเราไม่ได้มา จากนี้ไป ก็จะเหลือผมแค่คนเดียว กูยิงมันตายอีกอะ
โอ้โหสวยเพื่อนมึงรีบกลับบ้านเลยเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ไอ้เหี้ยแบบวิ่งแป๊บเดียวถึงเลย ตอนนี้รูดของกลับให้หมดนะรูดของที่ตัวกูด้วยนะกูแตกอ่ะ
กูเต็มกูเต็มกูรู้แค่ของมันกูเต็มละ
เออจัดไป เฮ้ยของกูมีบัตรเขียวอ่ะเพื่อนเอาบัตรเขียวกลับด้วยดิ
และแล้วผมก็ทำภารกิจสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าขึ้นแต่ปั๊มยาก่อนเติมลูกศูนย์แป๊บ ระแวงระแวงพูดเป็นคนดักหนึ่งสองไป
เห็นไฟแม่งไอ้เหี้ยยิงแม่งไม่โดน
ไม่มีคนเรียบร้อย และภารกิจครั้งที่สองของเรามันมากู้ของมันแล้วมันก็เสร็จเราอีกทีหนึ่ง เกมเองวิ่งไปใหม่เลย เอาบัตรเขียวที่บ้านมาอีกอันหนึ่ง
ไอ้กูกูไม่ได้เกิดที่บ้านแต่กูเกิดที่แก๊สเนี่ยแต่กูได้บัตรเขียวเหมือนกัน
อ่าโอเคโอเค กลับไปอีกทีหนึ่ง
แต่กูไปตัวเปล่าเลยนะ
ไม่ไม่ลงตัวเปล่ามันไปไม่ได้มันใส่มันต้องมีชุด
เออกูมาตัวเปล่าเดี๋ยวเพื่อนกูเกิดกูไม่ได้เกิดบ้านเราเนี่ย
และใครที่ดูมาถึงตอนนี้นี่ก็คือตอนจบแล้วก็ฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> เป็นไรอะ